ลองดู โอ้มีอยู่ครับท่านผู้ชม ครับสวัสดีครับผม ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับบ่าวจักษ์ พาลุยนะครับก็วันนี้ผมจะพามา ทอดแหอ่อยข้าวนะครับท่านผู้ชมก็นี่ครับเห็นหรือเปล่าครับ อันนี้ก็คือข้าวสวยนะครับข้าวสวยหรือว่าข้าวสุกที่ว่าเรากินเหลือแล้วก็ เราเก็บไว้นะครับเก็บไว้ใส่ตู้เย็นไว้นะครับก็พอเยอะๆเราก็ค่อยเอามา ทำเป็นเหยื่ออ่อยปลานะครับอ่อยปลาไว้ทอดแหก็วันนี้จะอ่อยข้าวทอดแหนะครับท่านผู้ชม ก็จะได้ปลาหรือเปล่าจะได้ตัวหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็ ไปอ่อย เหยื่อกันก่อนนะครับ วันนี้จะสุดยอดไหมครับพี่หลามอ่อยกันก่อนเลยครับผมท่านผู้ชมไปกันเลยครับ เดี๋ยวเราก็ จะอ่อยเหยื่อกันก่อนนะครับท่านผู้ชม เหยื่อของเราก็คือข้าวที่ว่า กินเหลือๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะอ่อยไว้ประมาณสัก 2-3 จุด นะครับแล้วก็ เราก็ทิ้งไว้ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงหรือว่าสัก 20-15 นาทีนะครับดูว่ามีปลาเข้าหรือเปล่าถ้าว่าปลาเข้าเราก็ค่อยเอาแหทอดนะครับ อ่อยกันเลยครับ เราก็ จำไว้นะครับเราอ่อยไว้ตรงไหนนะครับจุดไหน โอเคครับท่านผู้ชมนี่จุดแรกนะครับจุดที่1ของเรานะครับเดี๋ยวเราก็ไปอ่อยจุดที่2กันต่อเลยนะครับผม จุดที่2นะครับ ตอนนี้ก็อ่อยเสร็จไป2จุดแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยว จุดที่3ที่4นะครับก็น่าจะได้ประมาณสัก4จุดนะครับก็เดี๋ยวผมจะไม่อ่อยให้ดูแล้วนะครับที่เหลือก็เดี๋ยวเราก็รอทิ้งไว้นะครับถ้าว่ามีไพลมีปลาเข้าเราก็ค่อยทอดแหกันนะครับวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่า รอลุ้นกันนะครับผมท่านผู้ชมโอเคครับผม ท่านผู้ชมก็ตอนนี้ก็อ่อยเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ได้ทั้งหมดก็3อ่อยนะครับก็ระหว่างนี้ก็คือ นั่งรอนะครับนั่งรอประมาณสัก20ถึง ครึ่งชั่วโมงนะครับหรือว่าเกือบก็แล้วแต่นะครับก็เต็มที่ก็ประมาณ20นาทีก่อนนะครับดู ว่าที่เราอ่อยเหยื่อข้าวสวยหรือว่าข้าวสุกลงไป มีไพลมีปลาเข้ามากินเหยื่อหรือเปล่า ถ้าว่ามีเราก็ค่อยเอาแห ลงทอด นะครับแต่ถ้าว่าไม่มีอาการยังไงก็ ทิ้งไว้ให้นานนะครับประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงหรือว่าสักเกือบ ชั่วโมงนะครับก็จังหวะนี้ก็คือรอนะครับนั่งรอ <laughs> ดูว่ามีปลาเข้ามาหรือเปล่านะครับถ้าว่าปลาไม่เข้าก็เดี๋ยวก็ ลองทอดดูนะครับสุ่มๆดูเผื่อว่า ได้ตัวกลับไปบ้างนะครับก็เสียดายนะครับมาอ่อยแบบนี้ถ้าว่าเป็นไปได้นะครับเราก็ต้องเข้ามาอ่อยไว้ก่อนตั้งแต่ตอนเช้านะครับมาอ่อยไว้ตอนเช้าแล้วก็ประมาณเที่ยงเราก็ค่อยเข้ามาทอดนะครับ ก็ อ่อยปลาขี้ขมของผมก็เหยื่อหมดแล้วนะครับไม่ได้ เอามะพร้าวมาเปลี่ยนก็เดี๋ยวถ้าว่าวันนี้คิดว่าจะเอามะพร้าวมาเปลี่ยนด้วยแต่ว่าหามะพร้าวไม่ได้นะครับก็เลยเอาข้าวสวยมาอ่อยแล้วก็ลองทอดแหดูนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะว่าข้าวสวยจะมีปลาเข้ากินหรือเปล่านะครับ ก็ไม่แน่นะครับปลาบางทีปลาขี้ขมปลาขาวปลาตะเพียนอาจจะเข้ามากินเหยื่อก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากนะครับที่ผมอ่อย ทอดแหนะครับข้าวเหยื่อข้าวสวยก็จะเป็นปลานิลซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าวันนี้ไม่แน่นะครับลองอ่อยปลาขี้ขมดูก็แล้วแต่นะครับปลาอะไรเข้ากินถ้าเราทอดแหคลุมเดี๋ยวมันก็ต้องติดนะครับแต่ถ้าว่าไม่เข้าก็ไม่ติดนะครับท่านผู้ชมก็แค่นั้นเองนะครับก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับถือว่ามา มาเที่ยวมาพักผ่อนนะครับพักผ่อนไปในตัวนะครับพาแหออกมาแล้วก็มันต้องได้แหละครับสักตัวสองตัวเดี๋ยวต้องติดอยู่แล้วนะครับในแหของเรานะครับเดี๋ยวถ้าว่าที่เราอ่อยทอดไม่ได้ก็เดี๋ยวก็เที่ยวทอดมั่วๆสุ่มๆเอานะครับเพราะว่าทอดแหมันต้องติดตัวแน่นอนนะครับ ระหว่างนี้ก็รอต่อไปนะครับท่านผู้ชมจะสุดยอดไหมครับ พี่หลามโอเคครับผม ระหว่างที่ว่า เรารอปลาเข้ามากิน เหยื่อเรานะครับ ก่อนที่ว่าจะทอดแหเราก็ชม บรรยากาศกันก่อนนะครับท่านผู้ชมนี่ครับไม้สวยๆเลยครับ บรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็ มีน้ำไหลลงมาแล้วครับท่านผู้ชมตรงหน้าปากท่อ พอดีฝนตกลงมาก็ หลายวันนะครับน้ำก็ขึ้นมาเยอะนะครับ น้ำไหลแต่ว่าไหลไม่แรงนะครับนี้ถ้าว่า น้ำไหลแรงๆมีปลาเข้ามาเล่นแน่นอนนะครับตรงหน้า ปากท่อ บรรยากาศ ก็มันมีทาง เดินได้รอบหมายนะครับรอบบ่อเลยท่านผู้ชม ก็เดี๋ยว ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อย ดูว่ามีปลาเข้าหรือเปล่า ก็ค่อยเอาแหทอด จะได้นะครับปล่อยปลาขี้ขม มะพร้าวเหยื่อมันหมดไปแล้วครับท่านผู้ชม ถ้าเหยื่อไม่หมดก็มาทอดอ่อยปลาขี้ขมน่าจะได้ตัว ตรงนี้ผมอ่อยไว้ด้วยนะครับ ยังไม่มี อาการมีปลาเข้ามา กินเหยื่อข้าวสวยเราเลยนะครับเพราะว่าถ้าว่ามีปลาเข้ามันก็จะขึ้น เป็นเม็ดขึ้นฟองอากาศมานะครับตรงน้ำ ตรงนี้ที่ว่าเราอ่อยจุดแรกนะครับท่านผู้ชม อ่อยทีแรกครั้งแรกเลยนะครับ ก็เห็นมีเม็ด ไพลขึ้นเป็นฟองอยู่นะครับ นี่นะครับ ไม่ทราบว่าจะเข้าเยอะหรือเปล่านะครับ นี่ถ้าว่าให้ดีทิ้งไว้ให้นานกว่านี้อีกนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวลองทอดดูก็แล้วกันนะครับ ลองดูครับท่านผู้ชม เข้าเยอะหรือเปล่าครับผม มีตัวเดียวครับท่านผู้ชม ใบไม้เต็มเลย เดี๋ยวก็มาดูอ่อยจุดที่สองของเรากันครับ ไม่เห็นมีปลาเข้าเลยนะครับท่านผู้ชม อ่อยแรกก็ ควาวไปแล้วนะครับได้แค่ตัวเดียว ปลาขาว อ่อยที่สองของเราจะได้เยอะหรือเปล่าครับท่านผู้ชม ก็เอาอ่อยมะพร้าวเราขึ้นมาด้วยนะครับ อ่อยมะพร้าวของเราก็คือ เหยื่อมันหมดไปแล้วนะครับ นี่คืออ่อยข้าวสวย นะครับ มีตัวอยู่ครับท่านผู้ชม พอได้อยู่ครับ พอได้ตัวอยู่ครับท่านผู้ชมปลาขี้ขม ก็ข้าวสวยก็กินนะครับ นี่คืออ่อยมะพร้าวของเราก็จะเอาขึ้นมาด้วยเดี๋ยวก็ ตั้งไว้ข้างบนแล้วก็ค่อยหามะพร้าวมาเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่ามะพร้าวเราหมดไปนานแล้วครับท่านผู้ชม นี่ถ้าว่า ให้ดีนะครับท่านผู้ชมทิ้งไว้ให้นานเลยนะครับมาอ่อยตอนเช้าแล้วก็ตอนเที่ยงค่อยเข้ามาทอด นะครับ ลูกแรกเมื่อกี้ก็ปลายังไม่เข้านะครับได้แค่ตัวเดียว ลูกนี้ก็พอมีตัวนะครับผม แต่อ่อยมะพร้าวของเราดูครับ หมดไปตั้งนานแล้วครับท่านผู้ชม แต่ว่าผมมาเอาข้าวสวยอ่อยไปไอ้ตรงที่ว่า ทำอ่อยมะพร้าวไว้เพราะว่ามันเคยเข้ามากิน มะพร้าวของเรานะครับเราก็อ่อยปลามันก็เข้าเร็วหน่อยครับ ตั้งไว้ก่อนครับค่อยหามะพร้าวมาเปลี่ยน ก็หลายตัวอยู่ครับท่านผู้ชม อ่อยนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวเราก็ มาลงอ่อยที่3ของเรากันครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับผมท่านผู้ชม เพราะว่าไม่เห็น ใครเลยนะครับ ถ้าว่าให้ดีต้อง ทิ้งไว้ให้นานกว่านี้อีกนะครับ ประมาณ สัก 2-3 ชั่วโมงนะครับเราก็ค่อยเข้ามา นี่ก็คือว่าถือว่าเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชม ลองดูครับ มีตัวหรือเปล่าครับผม ลูกสุดท้ายของเราแล้วครับ ไม่เห็นดิ้นเลยครับท่านผู้ชม อีกสักตัวสองตัวก็ยังดีนะครับ โอ้มีอยู่ครับท่านผู้ชม มี2-3ตัวนะครับ มีอยู่ครับท่านผู้ชม 2-3ตัวนะครับ ก็ถือว่า ก็ใช้ได้ผลนะครับท่านผู้ชมเหยื่อข้าวสวย หรือว่าข้าวสุก ติดอยู่ครับ โอเคครับผม ครับผมท่านผู้ชม ก็มาดูผลงานกันนะครับ ที่ว่ามาทอดแหอ่อยข้าววันนี้นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าได้แต้มได้ตัวนะครับ ก็พอได้กินนะครับ ได้ทีทอดครับผมท่านผู้ชม ได้ทีทอดทีแกงนะครับ ก็เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับ เป็นแนวทางเผื่อว่าท่านผู้ชม อยากจะอ่อยปลานะครับ อ่อยปลาขาวปลาขี้ขมปลาตะเพียนปลาหางแดงเล็กๆนะครับ ก็ลองเอาวิธีผมไปใช้ดูนะครับ ก็นี้ขนาดอ่อยแค่ข้าวสวยนะครับ ข้าวสวยหรือว่าข้าวสุกที่ว่าเรากินเหลือหรือว่ามันเสียมันบูดนะครับ เราก็อย่าทิ้งนะครับ เก็บ ใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็ค่อยเอามาอ่อยแล้วก็หว่านแหนะครับหว่านอ่อยแล้วก็ทอดแหก็ถ้าว่าเป็นไปได้นะครับ ก็ ท่านผู้ชมก็มาอ่อยไว้ ตอนเช้าก็ได้นะครับอ่อยตอนเช้าแล้วก็ตอนเที่ยงค่อยเข้ามาทอดนะครับ นี้ก็คือผมมาอ่อยด้วยแล้วก็รอทอดเลยนะครับ ก็ใช้เวลาแค่ไม่นานนะครับ ทิ้งไว้แค่ครึ่งชั่วโมง ก็ปลาก็ยังไม่เข้าเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังมีผลงานนะครับ ยังมีผลงานให้ เพื่อนๆพี่ๆน้าๆท่านผู้ชมนะครับ ได้รับชมกันนะครับ ก็ได้ทีแกงได้ทีทอด ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ต้องลากันก่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวจักษ์ พาลุยด้วยนะครับท่านผู้ชม เอาลากันก่อนครับผม สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ สุดยอดเลยครับพี่หลามมานมานกับผมท่านผู้ชม ก็เป็นแนวทางนะครับคลิปนี้เผื่อว่า อยากจะอ่อยปลาไว้หว่านแหเราไม่ต้องมาทอดมั่วๆสุ่มๆเอานะครับ ก็ได้ตัวแน่นอนนะครับ นี้ก็ ได้กับข้าวนะครับวันเย็นกับผมท่านผู้ชม ทำไรกินลาวกับผม ทอดกับกินร้อยนะครับ ก็คือปลาขี้ขมช่วงนี้ ปลาขาวช่วงนี้ก็คือมันกำลังไข่นะครับ ไข่เต็มพุงเลยนะครับท่านผู้ชมน่ากินเลยนะครับผม กลับนะครับ ไปคิดเมนูจะทำเมนูอะไร ถ้าไม่มีเมนูก็ทอดนะครับทำแล้วก็ทอด คลุกเกลือทอดก็อร่อยนะครับท่านผู้ชม สุดยอดเลยครับพี่หลาม โอเคครับผม